วิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลสดสูงแรกกับทางด้านของแบงค์กบฏลูกหนังครับกลับมาเหมือนกันเช่นเคยครับกับแนวทางทีเด็ดบอลสูงแรกแต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันครับทางด้านของแบงค์อยากจะรีวิวผลงานหน้าช่อง YouTube ครับสำหรับแนวทางเมื่อวานครับที่ให้ไว้ทั้งหมด 6 คู่ครับก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามเป้าครับเพราะว่าแม่นยำเหมือนเช่นเคยครับแล้วก็บวกทุกวันนะครับสำหรับแนวทางทั้งหมด6 คู่เนี่ยผิดแค่1นะครับก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีมากๆนะครับซึ่งถ้าใครอยากได้แนวทางที่ดีกว่านี้นะครับแล้วก็กล้าการันตีได้เลยครับว่าเฉียบขาดแม่นยำบวกทุกวันแบบนี้ก็สามารถแอดไลน์ด้านล่างแล้วทักหาแบงค์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะรับทีเด็ดบอลสดสูงแรกแบบ VIP สำหรับคู่แรกในวันนี้ครับที่แบงค์หยิบมาเป็นคู่ระหว่าง F บอกครับเจอกับทางด้านของโกเทนเบิร์กคู่นี้เนี่ยสถิติพบกันทั้งหมดนะครับ10 นัดเนี่ยมีสูงแรกอยู่ 8 เกมนะครับผลงานของเจ้าบ้าน 10 นัดหลังสุด ต้องบอกว่ามีสถิติสูงแรกเนี่ยไม่ค่อยดีครับมีแค่ 6 เกมส่วนการลงเล่นในบ้านของ F บอกเนี่ย10 นัดหลังสุดดีหน่อยครับก็คือชนะ 9 นะครับจาก 10 นัดส่วนทางของผู้มาเยือนครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาสถิติสูงแรกอยู่ที่ 7 นัดครับแล้วก็การเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ย10 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยมีสูงถึง 9 เกมถ้าดูจากโดยรวมแล้วยังไงเนี่ยคู่นี้ถือว่ามีสถิติค่อนข้างดีครับ แล้วก็ผลงานสถิติที่พบกันเนี่ยถือว่าเป็นคู่ที่มีสูงแรกแน่นอนดังนั้นคู่นี้ครับกล้าการันตีได้เลยว่ามีสูงแรกชัดเจนนะครับ ส่วนคู่ต่อไปเป็นคู่ระหว่างมิเทอร์แลนด์ครับเจอกับทางด้านของ ซอนเดอร์ไจสกี้นะครับคู่นี้สถิติที่พบกันนะครับ10 นัดหลังสุดเนี่ยสูงแรกอยู่ที่ 7 เกมนะครับ มาที่เจ้าบ้านอย่างมิเทอร์แลนด์ครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขามีสูงแรกถึง 9 เกมนะครับแล้วก็ไม่มีแค่ 1 เกมส่วนผลงานการลงเล่นในบ้านของมิเทอร์แลนด์10 นัดหลังสุดเนี่ยมีสูงแรก 9 เกมเช่นกันครับไม่มี 1 เกมถือว่าดูดีเลยสำหรับมิเทอร์แลนด์ส่วนผู้มาเยือนอย่างซอนเดอร์ไจสกี้ครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขามีสถิติสูงแรกที่ไม่ค่อยดีมากครับมีแค่ 6 เกมเองส่วนการเล่นเป็นเกมเยือนของพวกเขาเนี่ย10 นัดหลังสุดมีสูงแรกแค่ 6 เกมเช่นกันครับดูโดยรวมแล้วจริงๆเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าเรามาดูจาก 10 นัดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่สถิติสูงแรกเนี่ยยังพอไว้ใจได้ดังนั้นคู่นี้ครับการันตีได้เลยว่ามีสูงแรกแน่นอนเหมือนเช่นเคยส่วนคู่ต่อไปครับเป็นคู่ระหว่างเซนต์เจนัสครับเจอกับอัฟสตูเรดดิ้งคู่นี้เนี่ยสถิติพบกันแค่ 2 นัดครับเป็นสถิติที่มี เกมสูงแรกเนี่ยทั้ง 2 เกม ไปที่เจ้าบ้านครับเซนต์เจอนาส10 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยสูงแรกถึง 9 เกมนะครับแล้วก็ผลงานการลงเล่นในบ้าน 10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็มีสูงแรกถึง 9 เกม เช่นกัน มาที่ผู้มาเยือนอัฟตูเรดิงครับ 10 นัดหลังสุดของพวกเขามีสถิติสูงแรกไม่ค่อยดีครับมีแค่ 5 เกม ส่วนการลงเล่นเป็นเกมเยือนของพวกเขาเนี่ยสถิติสูงแรกเนี่ยดีขึ้นมาหน่อยครับมี 6 เกม โดยรวมแล้วคู่นี้เนี่ยทางด้านของผู้มาเยือนสถิติอาจจะไม่ค่อยดีมากครับ แต่ว่า ดูแล้วเนี่ยเกมนี้ผมว่ายังไงทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะมีสกอร์ได้ครับในครึ่งแรก ดังนั้นคู่นี้ครับการันตีเหมือนเช่นเคยว่าเป็นสูงแรกแน่นอน ส่วนคู่ต่อไปครับคู่ระหว่างทางด้านของคูบิก04 เจอกับคาพา คู่นี้เนี่ยสถิติพบกันเนี่ยทั้งหมด 10 เกมนะครับมีสถิติ สูงแรกอยู่ที่ 7 เกม เจ้าบ้าน 10 นัดหลังสุดครับสถิติสูงแรกของพวกเขาอยู่ที่ 8 เกม แล้วก็การลงเล่นในบ้าน 10 นัดหลังสุดของพวกเขามีสูงแรกถึง 9 เกม ส่วนผู้มาเยือนครับทางด้านของคาพาครับ 10 นัดหลังสุดของพวกเขามีสถิติสูงแรกอยู่ 8 เกม แล้วก็การลงเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยสูงแรกของพวกเขาอยู่ที่ 9 เกม ถ้าดูโดยรวมแล้วถือว่าทั้งคู่ยังมีสถิติที่ค่อนข้างที่จะสูงแรกค่อนข้างแม่นยำครับ ดังนั้นคู่นี้การันตีเหมือนเช่นเคยครับว่ามีสูงแรกแน่นอน คู่ต่อไปครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของอาคาเดเมียครับเจอกับซาวปา คู่นี้สถิติ head to head เจอทั้งหมด 8 ครั้งครับ แล้วก็มีสูงแรกอยู่ที่ 7 เกม เจ้าบ้านครับอาคาตาเมีย มีสถิติสูงแรกเนี่ย 10 นัดหลังสุดอยู่ที่ 9 เกมครับ แล้วก็การลงเล่นในบ้านของพวกเขาครับ 10 นัดหลังสุดมีสถิติสูงแรกอยู่ที่ 7 เกม ส่วนผู้มาเยือนครับทางด้านของซาวปา 10 นัดหลังสุด ของพวกเขาเนี่ยสูงแรกอยู่ที่ 7 เกมครับ แล้วก็การลงเล่นเป็นเกมเยือนของพวกเขาเนี่ย 10 นัดหลังสุดสูงแรกสูงถึง 9 เกม ดูจากสถิติแล้วครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับ แล้วก็คู่นี้น่าจะเป็นสูงแรกแน่นอนนะครับ แล้วก็คู่ต่อไปนะครับเป็นบอลรัสเซียคู่ระหว่างอูรัสเจอกับทางด้านของ เชโนโมเรตนะครับ คู่นี้สถิติ พบกันเนี่ย 9 นัดนะครับ สูงแรกถึง 6 เกม ทีนี้มาดูผลงานของเจ้าบ้านครับ อูรา10 นัดหลังสุดของพวกเขา สูงแรกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ มีแค่ 6 เกม แล้วก็การลงเล่นในบ้านของพวกเขาเนี่ยดีขึ้นมาหน่อยครับ สูงแรกอยู่ที่ 8 เกม มาที่ผู้มาเยือนครับ อย่างเชอร์โนโมเรตครับ 10 นัดหลังสุดของพวกเขามีสถิติสูงแรกค่อนข้างดีครับ มีถึง 7 เกม แล้วก็การลงเล่นเป็นเกมเยือน 10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็ 7 เกมเช่นกัน ดูแล้วคู่นี้ก็จากผลการแข่งขันครับก็ถือว่าน่าจะกัดฟันมีสูงแรกได้เช่นกัน คู่สุดท้ายครับขอไปที่บอลโคลอมเบียครับเป็นคู่ระหว่างบูคาราเมนกาครับเจอกับทางด้านของเดปาดิโบกาลีนะครับคู่นี้สถิติ head to head เจอกันเนี่ย10 นัดมีสูงแรกถึง 7 เกม ไปที่เจ้าบ้านครับทางด้านของบูคารามังกานะครับสถิติพวกเขาเนี่ย10 เกมหลังสุดมีสูงแรกถึง 8 เกม แล้วก็การลงเล่น ในบ้านของพวกเขาเนี่ย10 นัดหลังสุดอยู่ที่ 9 เกมนะครับก็ถือว่าดีมากๆทีนี้มาดูทางด้านของผู้มาเยือนเดปาดิโบกาลีครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขามีสถิติสูงแรกอยู่ที่ 9 เกมครับแล้วก็ผลงานการลงเล่นเป็นเกมเยือนของพวกเขาเนี่ยสูงแรกอยู่ที่ 7 เกมโดยรวมถือว่าดีทั้งคู่ครับดังนั้นการันตีเหมือนเช่นเคยครับว่าคู่นี้เป็นคู่สูงแรกได้แน่นอนทั้งหมด 7 คู่นะครับที่คัดมาให้ก็ถือว่าคัดกันแบบเน้นๆนะครับ หน้าช่อง YouTube ซึ่งถ้าใครอยากได้ตัว VIP ที่เป็นทีเด็ดบอลสดสูงแรกสามารถแอดไลน์แล้วทักหาทางด้านของแบงค์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับวันนี้ทางด้านของแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ